นี่
เย
นี่
้
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ เขาจะได้รู้ว่าเป็นใคร นะคะ คุยสบายวันนี้คุยสบายๆกับสไตล์ดร.อ้อ วันนี้ทีหน่อยเมื่อเช้านี่ก็ไปหนึ่งรอบแล้วนะ เพราะว่า เมื่อเกิดอาการแล้วเนี่ยนะคะเราเมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้เราคุยเรื่อง ระงับด้วยสองเย็น สามห้ามสองเย็น แต่พอบ่ายเนี้ย นะคะ มีเวลาเราก็สามห้ามสี่เย็น สี่เย็นก็คือเย็นที่หนึ่งเนี่ยดำน้ำเย็นไปละ นะคะตอนนี้ก็มาสองเย็นที่สองก็คือโอโซนเย็น ก็คือเราก็จะมาที่ศูนย์ความงาม แล้วก็พ่นโอโซนเย็นก่อน
ขออนุญาตปิดตา
<coughs> นะคะพ่นโอโซนเย็นแล้วก็จะมาร์ก สำลีมาร์กหน้ากากเหมือนมัมมี่เลยนะ จะเหลือไว้แค่จมูก นะคะจะปิดมาถึงลำคอเลยนะลำคอเลยนะตรงใต้คางเลย นะคะ มันจะมีอาการ แดงละเลือ นะคะแดงด้วยฤทธิ์ของสมุนไพรการออกฤทธิ์สมุนไพร เพื่อช่วยในการผลัดเซลล์กระตุ้นสร้างเซลล์แล้วก็ควบคุมการสร้างเซลล์เม็ดสี เพราะฉะนั้น พอเราลดอาการปุ๊บเนี่ยมันก็จะลงทันทีเลย นะคะ ตอนนี้ก็จะพูดไปเรื่อยๆจนกระทั่งพูดไม่ได้เพราะก็จะปิดปาก นะคะก็จะเหลือแค่จมูก ปิดตรงปิดตาหมดเลยนะคะ
ดูหน้าใกล้ๆนะครับ
แล้วก็โค้ดได้เลย นะคะ แล้ววันนี้แม่ก็เป็น case study ให้กับนักเรียนด้วยลงหน้าด้วย นะคะก็จะไลฟ์สดบ่อยๆเพื่อให้ พี่น้องเราชาวจันทร์สว่างและลูกค้าทั่วโลกเนี่ยได้เห็นว่า เออเจ้าของนะ ดร.Kanchon Chansawang ธรรมเพชรนะ ก็ พอกหน้า พอกสด ให้พวกเราเห็นรักษาให้พวกเราเห็น
เอา
ให้เห็นผลภายในสิบห้าวันนะคะ วันนี้เข้าวันที่สามแล้วพอกไปสองขวด วันที่ยี่สิบห้าสองขวด
น้ำเย็น
ยี่สิบหกสองขวด วันนี้ เกิดอาการแดงละเลือปุ๊บเราก็จะไม่พอกเราก็จะลดอาการด้วยสีเย็นดำน้ำเย็น ขณะนี้กำลังทำโอโซนเย็นนะ นะคะ จะได้มีความเชื่อมั่นว่าเออเจ้าของท่าน ใช้ ใช้มานานตั้งแต่อายุยี่สิบสาม นะคะ ใช้ได้บ่อย สามารถใช้ได้บ่อย หน้าเรา ถึงจะสวยแล้วยิ่งใช้ยิ่งสวย ยิ่งใช้ยิ่งเด้ง ยิ่งใช้ยิ่งเด็ก นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ ถ้ามีปัญหาไม่ต้องทุกข์ท้ออีกต่อไปแล้ว มาปรึกษาเราจันทร์สว่างของแท้แน่นอน ใช้แล้วออกแดดได้ ใช้แล้วไม่กลับมาเป็นอีก นะคะ ไม่ต้องเป็นไปเสี่ยงกับการเป็นมะเร็งที่ผิวหนังแล้ว ไม่ต้องไปเสียเงินซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็เสียความรู้สึก ของเราเสียครั้งเดียวจบ นะคะ ท่านก็จะสวยสวยตลอดกาล สวยทนสวยนานสวยตลอดกาลต้องสมุนไพรจันทร์สว่าง
อืม ไม่เอาไว้ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์โอเขาก็จะปิด
ผมอะไรติด
หน้าไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนมัมมี่นะคะ แล้วค่อยๆลูบสำลี คุณอาจารย์โอพูดเลยว่าสำลีเอาไปทำอะไรบ้าง ขั้นตอนการพอก เอ่อ ลดอาการ
สำลีตัวนี้เราจะแช่เย็นไว้ก่อนนะคะ
พอกเย็น
ใช่
อืม
แล้วก็ตัวนี้อ่าเวลาเราระงับอาการนะคะ ก็คลี่สำลีค่อยๆดึงเนาะ แปะจากกึ่งกลางคางนะคะ
สำลีหนึ่งแผ่นใช้เท่าไหร่ คลี่ออกมาเท่าไหร่ สองหรือสามสี่
อันนี้ไม่คลี่ค่ะ ดึงนี่ได้เลย เพราะว่าระงับอาการ
ไม่ใช่ไม่ใช่สำลีหนึ่งแผ่น ใช้หนึ่ง
หนึ่งแผ่นเนี่ยอ่ามันก็จะ
อืม
ดึงอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยค่ะ ไม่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 หนามากไม่บางมากนะคะ มันจะบอกไม่ได้ว่ากี่แผ่นไม่ได้ทำเป็นเหมือนอันนั้น ทดสอบ หนึ่งแผ่นนี้ก็จะได้อยู่อะค่ะสี่สี่
หนึ่งแผ่นเนี่ยมันขี้ได้สี่
สี่ค่ะ
เออ อันนั้นพอกสดนะเขาเรียก ยืด
อันนี้ก็ยืดตามแนว
อันนี้ยืด
เรานะคะ
แยกออกมาเป็นสี่แล้วก็ยืด มาค่อยๆเอามือลูบกด ให้แนบเนื้อกับสำลี เนื้อของเราสัมผัสสำลีแล้วก็จะมีความรู้สึก เย็นผ่อนคลาย
อันนี้มันก็จะดูดซับความร้อนออกมาจากหน้าเราใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ดูดซับความร้อน เพราะฉะนั้นคนที่กลัวอาการ เพราะมันจะมีอาการก่อนสวย บางคนจะมีตึงมีเห่อมีบวมมีแดง เราจะเอาอาการขนาดไหนก็ได้ เอาแดงละเลือดอ่อนๆ ไม่มีอาการเลย เป็นขุยละเอียดแบบไฮโซได้หมด แต่อันนี้จะให้เห็นว่าเมื่อเกิดอาการแล้วต้องแก้ยังไง เพราะศูนย์ความงามทั่วประเทศทั่วโลกนี้สามารถแก้อาการได้หมด เพราะเขาเรียนมา จากสถาบันเดียวกัน ด้วยความเชี่ยวชาญชำนาญการของทุกคน เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจปลอดภัยได้เมื่อใช้จันทร์สว่างของเรา นะคะ อันนี้เจ้าของทำให้ดูเลย เจ้าของเปิดอาการให้ดู
แปะ ทุกส่วน
แต่ทุกจุด
แปะทุกส่วนทุกจุด
ยกเว้นจมูก
เดี๋ยวหนูปิดปากเลย
มันจะปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้ว
โอเค
พี่ตุลถ่ายในส่วนของไอ้นี่แล้วกันเนาะ
ตุนก็คุยกับโอเนี่ยโออธิบาย
อืม นี่จะเป็นวิธีการระงับอาการก่อนสวยนะคะโดยการโอโซนเย็นเนาะขั้นตอนแรกของเราเนี่ย เปิดโอโซนนะคะโอโซนเย็นเราเปิดได้เลยเนาะเปิดต่อหน้าลูกค้าได้เลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ใช้สำลีนะคะแช่น้ำเย็นเลยนะคะ สำลี หนึ่งแผ่นเนี่ย เราดึงดึง ดึงจากกึ่งกลางคางมาเลยดึงให้สุดนะคะแล้วก็ใช้มือทาบทาบไป อันนี้นะคะแผ่นที่สองนะคะ แปะให้เต็มใบหน้าเลยนะคะ อาจจะประมาณสักสองชั้นสามชั้นเนาะ แปะให้เต็มนะคะ ก็จะเว้นตรง รูจมูกนะคะ
นี่ก็จะเป็นนักเรียนนะครับ ที่มาเรียน หลักสูตรกับเรานะครับ
ไปให้เต็มนะคะเพื่อความสวยงามนี้สลักเป็นรูปฟันปลาเนาะ สำลีของเรานะคะ ถ้าสำลีเราอ่าไม่หนามาก ไม่บางมากมันจะแนบเนื้อ จะดูดซับความความร้อนได้ อีกชั้นหนึ่ง ไม่วางได้เลย ถ้าเราวางสำลีเรียงกันแล้วเนี่ย การดูดซับความร้อนก็จะดูดได้ดีแล้วก็เวลาเราหยดน้ำ น้ำเย็นเนี่ยค่ะ ก็จะอุ้มน้ำได้
บางคนเขาจะกลัวอาการใช่ไหมครับพี่โอ
ใช่ค่ะแต่ไม่ต้องกลัวนะคะถ้าเกิดอาการเห่อบวมแดงแล้วเราสามารถมาระงับอาการที่ศูนย์ความงามได้เลยนะคะ ในขณะที่เราแปะสำลีเราก็พ่นโอโซนเย็นไปด้วยนะคะแล้วก็จะมีน้ำเย็นนะคะไว้คอยหยอดเนาะ หยอดน้ำเย็นหยอดไปด้วยนะคะประมาณห้านาทีหยอดครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะให้ให้ให้มีน้ำเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะมีน้ำ
หล่อเลี้ยง
ใช่ใช่ให้แบบ ใช้น้ำเย็นระงับอาการ
ชุ่มชุ่ม
ชุ่มชื่น
ให้ให้หน้าเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดเนาะ พอละมั้งตุน
โอเคครับ
เดี๋ยวเราอ่าเดี๋ยวเรามาดู
นี่ก็จะเป็นการระงับอาการนะครับ
เดี๋ยวจะมีรอ
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที
อีกสาม
ครับ
สามนั่นน่ะ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะคร
เดี๋ยวติดัตามที
บ
ได
สภาพความปวดก่อนห้ลังจากนี้กี่ชั่วโมงบอกก่อน
อ่าหลังจากนี้ประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง
ครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงอ่ะ
แล้วก็มา
หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะ
สาม สามเดือนสามเดือนเดือนที่สามกับสี่
โอเคครับ เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะครับ
มาติดตาม อี พี ใหม่